คลิปนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาชมน้ำตกก้อหลวง น้ำตกที่มีสีสันแตกต่างจากน้ำตกทั่วไปต้องติดตามในคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับผมอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อวันนี้พาทุกคนมาที่ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงครับที่นี่เขามีน้ำตกที่สวยงามอยู่น้ำตกหนึ่งครับชื่อว่าน้ำตกก้อหลวงเป็นน้ำตกสีเขียวมรกต แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับที่นี่ถือว่าเป็นน้ำตกอีกหนึ่งน้ำตกครับในประเทศไทยที่ unseen มากๆนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่นี่น้ำตกจะสวยงามแค่ไหนต้องติดตามอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อฮะ พี่ครับจ่ายค่าผ่านทาง ทางนี้เลยนะ สวัสดีครับ ครับผมสองคนฮะ พี่ครับถ้าปั๊มอุทยานนี่ปั๊มที่นี่เลย อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาสมุดมาให้ปั๊มครับเจ็ดสิบนะครับ ได้แล้วครับทุกคน โอ้เนี่ยเซ็นสดเลยทุกคน อันนี้เป็นนกอะไรอะครับ
เป็นนกหัวขวาน
เป็นนกหัวขวาน ขอบคุณครับ ได้มาแล้วครับทุกคนครับนี่คือ ตาประทับของ อุทยานแห่งชาติแม่ปิงผมได้ลายเซ็น นกหัวขวานโอ้โหคนเซ็นนี่ก็น่ารักนะ เอาละครับทุกคนก็ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าปากทางเข้าเมื่อกี้ก็เอาสมุดของอุทยานเนี่ยนะครับไปให้เจ้าหน้าที่เซ็นก็ถ้าใครมาที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยนะครับก็มากันได้ที่ทางเข้านะครับก็เอาสมุดอุทยานมาให้เจ้าหน้าที่เซ็นก็จะได้เป็นนกหัวขวานนะครับแต่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ท่านอื่นเซ็นเนี่ยจะเป็นรูปสัตว์อะไรนะแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมเอาไปให้เจ้าหน้าที่เซ็นเป็นรูปนกหัวขวานก็เดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปอีกประมาณยี่สิบสามโลครับก็จะถึงน้ำตกก้อหลวงนะครับไปลุยกันต่อครับอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อด้วยลุยฮะ
เอาละครับทุกคนผมก็ได้รู้ที่มาของการเซ็นรูปนกหัวขวานแล้วนะครับซึ่งที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติและดูนกด้วยนะครับและนกส่วนใหญ่ที่ออกมาให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเจ้านกหัวขวานนี่แหละครับผม
คนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดลานกางเต็นท์นะครับของเอ่อทุ่งกิ๊ก นะครับเป็นอีกหนึ่งที่ที่เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาใน อุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยนะครับเขาก็ไปเที่ยวน้ำตกเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะมาพักกันบริเวณลานกางเต็นท์เนี่ยด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นจุดที่เขาให้ทำปิ้งย่างอะไรแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับว่าเป็นลานกางเต็นท์อะไรยังไงเผื่อใครมาที่ ทุ่งกิ๊กจะได้เห็นภาพกันด้วยไปฮะ ก็จุดนี้ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์เหมือนที่ผมบอกนะฮะ เขาจะโดยรอบเลยนะทุกคนที่นี่นอกจากเป็นจุดลานกางเต็นท์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นที่ เข้าค่ายลูกเสืออะไรลักษณะแบบนี้ด้วยนะ ดูฮะห้องน้ำอะไรมี มีครบเลยนะครับ แต่วันที่ผมมาเนี่ยนะครับ น่าจะ ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มาเยอะสักเท่าไหร่แต่ผมดูจุดจากตรงนี้แล้วเนี่ยสวยดีนะทุกคน นี่ไงป้าย ทุ่งกิ๊ก ศูนย์ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราค่าบริการผู้ใหญ่ ยี่สิบ เด็ก สิบ บาท นะครับ ค่าบริการใช้พื้นที่ลานกลางเต็นท์เนี่ยสามสิบ บาทต่อคนต่อคืนนะทุกคนอัตราการบริการ การเช่าเต็นท์เนี่ยเต็นท์พักสามคน นะครับสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเต็นท์ต่อคืนด้วยนะอัตราบริการสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเป็นถุงนอนหมอนที่รองนอน นะครับอ่ะถ้าใครมาเนี่ยนะครับก็ เตรียมมาเลยเตรียมเงินมาอย่างเดียวก็พอนะครับถ้าใครมีอุปกรณ์ก็เตรียมมาด้วยแต่ถ้าใครไม่มีที่นี่เขาก็ มีให้เช่าด้วย โอ้สวยนะทุกคนนะถ้านอนกลางคืนเนี่ยผมว่า เงียบสงบเลยนะครับ ปิ้งย่างได้ด้วย น้ำตกก้อหลวงนี่ไปอีกไกลไหมฮะ ประมาณสามสิบโล ออกทางเดิมเหรอครับ อ๋อตั้งแต่ออกไปเนี่ยนะครับทางเดิมเลยแล้วก็ไปถึงสามแยก สี่อ๋อไปถึงสี่แยกแล้วก็เลี้ยวขึ้นไป อืมเลี้ยวซ้ายขึ้นไปอ๋อครับครับแถวนี้มีปั๊มน้ำมันบ้างไหมปั๊มหลอด ที่น้ำตกก็มีใช่ไหมครับ
มันจะมีในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านมีเลยใช่ไหมฮะอ๋อรอดตาย อ๋อก่อนถึงน้ำตกจะมีปั๊มด้วยนะครับถ้าผมออกไปทางเดิมนี่ก็คือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆเข้าหมู่บ้าน ครับ เลี้ยวซ้ายเลย ก็จะเข้าหมู่บ้านแล้วก็จะทางเข้าน้ำตก โอเคขอบคุณมากครับพี่รอดตายแล้วทุกคน นะฮะนึกว่าจะไม่มีปั๊มซะละจุดต่อไปที่เราจะไปกันเดี๋ยวเราจะเข้าหมู่บ้านไปที่น้ำตกก้อหลวงนะครับไปชมความงามของน้ำตกสีเขียวมรกตหรือสีน้ำเงินสีฟ้าโอ้สารพัดสีไปก่อนแล้วกันไปติดตามผมด้วยอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อ
ที่มาของคำว่าทุ่งกิ๊กเนี่ยนะทุกคนนะต้องบอกให้ทราบแบบนี้เลยนะครับว่าเราจะเห็นบริเวณทุ่งกิ๊กเนี่ยไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะทุ่งกิ๊กเนี่ยชั้นดินของเขาเนี่ยจะเป็นหินซะส่วนใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็เลยไม่ขึ้นนั่นเองครับก็จะเห็นว่าจะมีแต่ต้นหญ้านะครับนอกจากนี้นะฮะทุกคนครับทุ่งกิ๊กเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาเอาจอบมาขุดกันแล้วไปโดนหินฮะดังกิ๊กกิ๊กกิ๊กก็เลยเป็นที่มาของทุ่งกิ๊กนั่นเองครับทุกคน
เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงบริเวณลานจอดรถ น้ำตกก้อหลวงแล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับว่าทางเดินจะเป็นแบบไหนนะครับติดตามผมอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมเดินเข้ามาใน บริเวณ ลานจอดรถ ตรงนี้ฮะ เฮ้ยโอ้แค่ตรงเนี้ยทุกคน ถ้าใครมานะแล้วก็มองด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเราจะเห็นน้ำที่เป็นสีเขียวสีคำคลามแล้วนะทุกคน ดูดิ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ น้ำตกกันจริงๆดีกว่าครับ นี่คือเป็นทางเดิน ธรรมชาติเนี่ย แบบผมเนี่ยมันต้องแบบทางแบบนี้แหละทางปูนทางดำไม่ค่อยอยากไปฮะชอบไปดินแดงครับ ก็ทุกครั้งเลยนะครับเวลามา อุทยานอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ต้องรักษาความสะอาดถังขยะเขาก็มีนะที่นี่ ร้านอาหารด้านบนใครมาเที่ยวหิวน้ำ มีไว้บริการ ทางเดินก็สะดวกสบายนะทุกคนนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็น จุดเอาไว้ นั่งเล่น คือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครจะมาน้ำตกก้อหลวงเนี่ย เขาให้เล่นน้ำได้ด้วยนะครับก็ ต้องเตรียมเอาเสื้อผ้าเอา เขาเรียกว่าผ้าขนหนูอะไรกันมาเองนะที่นี่เขาไม่มีให้เช่านะทุกคน นะครับแต่ว่าเล่นน้ำได้แล้วก็น้ำใสด้วย เหนื่อยเริ่มเหนื่อยละ อุ้ย ผมเห็นแล้วทุกคน สีฟ้าเลย นี่นะเขาก็จะมีป้าย โปรดเล่นน้ำเฉพาะเวลา และจุดที่กำหนด ผู้มีโรคประจำตัวควรหลีกเลี่ยงการเล่นน้ำนะครับ สวมเสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับก่อนลงเล่นด้วยเขาบอกไว้ โอ้โห ก็ safety เหมือนกันนะถ้าใคร จะมาเนี่ยนะครับก็ปลอดภัยแน่นอน ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่กันที่น้ำตกตาดสะดอ ก่อนถึงน้ำตกก้อหลวงด้านหลังผมนี่ก็เป็นน้ำตกสีฟ้าๆเลยทุกคนไปดูกันว่าฟ้าแบบไหนตามผมมา คือบริเวณนี้ก็เล่นน้ำได้เหมือนกันนะทุกคนนะก็คือเขาก็จะมีเสื้อชูชีพ ไว้คอยบริการกันด้วยนะครับ ดูดิ คือ ผมขับมอเตอร์ไซค์อ่ะทุกคน มาจากเชียงใหม่ระยะทางหนึ่งร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็มาถึง อำเภอลี้เดินทางจากตัวอำเภอลี้มาอีกสี่สิบกว่าโล ภาพ ที่ผมดันด้นมาให้ทุกคนได้ชมกัน นะครับนี่คือ น้ำตก ที่สวยอีกเช่นเดียวกันครับ น้ำสีฟ้าทุกคนน้ำสีฟ้าเลย น้ำสีฟ้าเลยนะครับแล้วก็มีปลาด้วย มีปลาเป็นภาพที่สวยงามมากถ้าใครมาชมด้วยตาเนื้อของตัวเองนะไม่ผ่านกล้องผมนะนะครับจะบอกว่าสวยงามจริงๆสมกับการที่คุณเสียเวลาสละเวลามาชมที่นี่ครับ ทางก็จะเป็นทางดินนะทุกคนนะเดินก็ต้องระวังกันด้วย คือ ข้างล่างเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขตบริเวณพื้นที่ให้เล่นน้ำนะครับห้ามออกนอกบริเวณนะครับ โอ้ทุกคน มีสะพานไม้ไผ่ไปด้วยนะสะพานไม้ไผ่ มีเด็กเล่นน้ำด้วย โอ้ทุกคน มันสุดยอดอ่ะ นี่คือน้ำตกตาดสะดอนะยังไม่ถึงก้อหลวงนะ สุดยอดขนาดนี้แล้วอ่ะเป็น เรียกว่าน้ำตกรับแขกทุกคน โอ้เส้นทางโอเคอ่ะ โอ้น้ำใสมาก เป็นอีกหนึ่งมุมเลยนะฮะที่สำหรับใครมาที่น้ำตกตาดสะดอจุดเนี้ยถ่ายรูปสวยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดูกันว่าสวยแค่ไหนไป
น้ำตกตาดสะดอเนี่ยนะครับทุกคนก็เกิดมาจากลำธารน้ำตกก้อหลวงที่อยู่ไม่ไกลกันนั่นเองครับเลยทำให้เกิดเป็นสายน้ำไหลตกลงมาจากหน้าผาหินปูนที่สูงประมาณสิบห้าเมตรก่อนจะตกลงสู่แอ่งน้ำที่มีสีเขียวมรกตดูแล้วสวยงามงดงามอย่างมากเลยครับทุกคนและที่สำคัญเลยถ้าเราไปดูบริเวณที่เป็นหน้าผาเนี่ยจะเห็นหินงอกหินย้อยนะครับที่ไหลลงมาเหมือนน้ำย้อยเลยล่ะครับทุกคนสวยงามมาก
โอ้อันนี้อันนี้ปลาพวงเหรอครับเนี่ย
มีตัวเล็กตัวใหญ่อยู่นี่
ของตัวใหญ่อยู่ทางนู้น
ตัวดำ มี
อันนี้คือเป็นแหล่งอาศัยของเขาเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ที่ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติปลาพวงนี่ทานได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ได้ แต่นี่อนุรักษ์นะ
ครับใช่
อันนี้อนุรักษ์ห้ามมาจับไปทานกันนะครับ โอ้โห สวยจริงทุกคน นะครับสบายตาสบายใจมากๆครับถ้าใครที่ยังไม่เคยมานะครับ กับน้ำตก ตาดสะดอนะครับหรือน้ำตกก้อหลวงก็ลองมาสักครั้งหนึ่งนะฮะสวยจริง น้ำใสด้วยครับ เห็นตัวปลาเลยนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่น้ำตกก้อหลวงด้านบนฮะทุกคน คือเมื่อสักครู่นี้ผมคุยกับพี่เจ้าหน้าที่นะครับที่เขาดูแลที่น้ำตกตาดสะดอเนี่ยเขาบอกว่าด้านบนเนี่ยทุกคน ด้านบนน้ำตกก้อหลวงเนี่ยสวยมาก แต่เล่นน้ำไม่ได้นะ นะครับเล่นน้ำไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวตะกอนมันจะฟุ้งนะครับน้ำมันจะไม่สวยทุกคน ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ให้ถ่ายแค่รูป เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยละ แต่ มีความสุขกับการเที่ยวทุกคน เที่ยวได้ไม่เบื่อจริงฮะ คือทุกคนครับหลังจากที่ขึ้นมาจาก น้ำตก ตาดสะดอเนี่ย ก็จะถึงทางเดิน ไปน้ำตกก้อหลวง จุดนี้เขาก็กางเต็นท์ได้นะ มีเต็นท์ด้วย นะครับเป็นลานกางเต็นท์ โอ้ยทุกคนเหนื่อยอ่ะ ทุกคนครับ อันนี้แค่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะทางยังอีกยาวไกล สำหรับการเดินทางไปที่น้ำตกก้อหลวง นะครับผมนั่งคิดดูนะถ้าผมแก่กว่านี้ อีกสักสี่ห้าปี ผมมาไม่ได้เนี่ยผมจะเสียใจมาก เพราะฉะนั้นนะครับทุกคน ที่ยังมีแรงอยู่ นะครับ ถ้าอยากจะไปไหนรีบไปตอนที่เรามีกำลัง เพราะถึงวันหนึ่งที่ร่างกายเราไม่ไหวจริงๆ เส้นทางแบบนี้เนี่ย คุณจะมานั่งรถเข็นไม่ได้นะฮะ ลูกหลานคุณจะเข็นรถขึ้นมาไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็จะไม่เห็นภาพสวยๆนะครับแบบผมในวันนี้ นะฝากไว้ฝากไว้ สำหรับใครที่ ยังลังเลว่าเฮ้ย อยู่บ้านดีกว่าไม่อยากออกไปไหนเลย นะครับก็ก็ใช่มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคล แต่สำหรับผมผมคิดว่าเกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง เราต้องเห็นทุกอย่าง ให้ทั่วถ้าไม่ได้ไปรอบโลกก็ แค่ในประเทศก็ยังดี อ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อครับ โอ้ทุกคน ความพยายามของผมมาถึง เส้นชัยแล้วครับ ผมถึงแล้วน้ำตกก้อหลวงทุกคน โอ้โห เหมือนฝันน่ะ โห น้ำที่ไหลลงไป ด้านล่างนะครับ สีฟ้า โหบริเวณนี้ร่มรื่นมากๆครับทุกคน นี่คือ น้ำตกก้อหลวง มาถึงแล้วครับทุกคน สุดยอดมากครับ ทุกคนดูดิ โอ้โห นี่คือน้ำตกสีฟ้า นะครับ ที่เป็นอีกหนึ่งความ unseen ของจังหวัดลำพูนแล้วก็อำเภอลี้ครับทุกคน สวยงามมาก อันนี้ผมดูจากในกล้องนะยังสวยขนาดนี้ถ้าทุกคนมา สถานที่จริงผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบครับ ทุกคนผมมาถึงแล้วฮะ นี่คือ น้ำตกก้อหลวง อีกหนึ่งน้ำตกที่มีความสวยงามระดับต้นๆของประเทศไทย ผมมองกี่ทีกี่ทีก็สวยครับน้ำตกสีฟ้าไหลมาบนทางหินโอ้โหสวยจริงๆครับสีฟ้าจริงๆคือฟ้าจริงๆเลยนะทุกคนนะแล้วก็ที่นี่เขาไม่ให้เล่นน้ำนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตะกอนมันจะขึ้นเดี๋ยวจะไม่สวยก็จะให้เล่นน้ำที่ด้านล่างนะครับแต่จุดนี้เนี่ยแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวเนี่ยผมบอกว่าคุณอยู่ได้เกือบทั้งทั้งวันอ่ะเพราะมันมีหลายๆมุมในการถ่ายรูปมากนะครับนี่คือน้ำตกก้อหลวง สวยงามจริงๆทุกคน
น้ำตกก้อหลวงเป็นน้ำตกหินปูนที่เกิดจากห้วยแม่ก้อไหลผ่านหน้าผาหินปูนสูง ยี่สิบ เมตร ไหลลดหลั่นลงมาทั้งหมด เจ็ด ชั้นครับ และสุดท้ายตกลงสู่แอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่รออยู่ด้านล่าง และบริเวณนี้ยังมีหินปูนและมีน้ำไหลตลอดทั้งปีอีกด้วยเลยครับ ทำให้บริเวณน้ำตกนั้นจะมีหินงอกหินย้อยมากมาย มองแล้วสวยงาม unseen สุดๆ และสีของน้ำตกที่เป็นสีฟ้านั้นก็เกิดมาจากแร่ธาตุในบริเวณนั้น และความหนาวเย็นของอุณหภูมิทำให้เป็นน้ำสีฟ้าครับทุกคน
ด้านล่างนะครับก็เส้นทางก็ดีมากเลยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องราวของอันตรายอะไรแต่ก็ต้องระมัดระวัง ไว้หน่อย น้ำตกที่ไหลไปนี่ใสเลยนะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยทุกคน ไหลลงไปด้านล่างนะครับ บริเวณจุดนี้ก็โอ้โหดูดิ มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านล่างข้างหลังผมฮะเป็นฉากม่านน้ำที่ไหลลงมาสู่ แอ่งน้ำเป็นสีฟ้าทุกคนมันเป็นภาพที่สมบูรณ์ฮะสำหรับที่นี่น้ำตกก้อหลวง สวยงามฮะ คือ ถ้าใครที่ คิดว่าดูใน โซเชียลต่างๆนะครับมันอาจจะมีมุมมองหนึ่งที่คุณอาจจะคิดแบบผมนะว่าเฮ้ยมันแต่งภาพหรือเปล่านะครับมันมันใช้แอปหรือเปล่านะครับภาพออกมาถึงได้สวยแบบนี้มันจะมีน้ำที่ไหนครับที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ ผมไม่เห็นด้วยตาวันนี้แล้วฮะ สวยงามมากน้ำตกก้อหลวง ครับทุกคนตอนนี้ก็ มาถึงจุดสุดท้ายนั่นคือน้ำตกก้อหลวงแล้วนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันครับที่เหนื่อยกับการเดินทางขับรถจากเชียงใหม่มาก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าโล นะครับระยะทางค่อนข้างไกลแต่มาถึงแล้วเนี่ยนะครับมาเห็นภาพน้ำตกก้อหลวงต้องบอกว่าคุ้มจริงๆครับกับการเดินทาง บอกแล้วครับว่าความจริงแล้วระยะทางไม่สำคัญเป้าหมายอยู่ที่ปลายทางครับสิ่งที่สวยงามรออยู่คลิปนี้ฝากไว้ด้วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้นเที่ยวได้ไม่เบื่ออย่าลืมกดซับช่องด้วยไปก่อนละกันวันนี้น้ำตกก้อหลวงครับ
ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้กับความสวยงามของน้ำตกก้อหลวง อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ตามล่าหาลายเซ็นที่นี่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงมีนกหัวขวานรออยู่ แล้วคลิปหน้าผมจะไปไหนกันต่ออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงขอบคุณครับ